ผู้ชมครับตอนนี้ผมก็เดินทาง จะไปเขาใหญ่นะครับ ไปออกทริป
ตอนนี้ก็อยู่ปั๊มพนมสารคาม
เอ่อ ปั๊มพนมสารคาม ครับพี่น้องครับตอนนี้ผมก็เดินทางมา ครับพี่น้องครับอ่าท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็เดินทาง สิพากันไปเขาใหญ่ กับทีมงานบาววิชัยหำตรง ตอนนี้ก็พากันมาจอดรถเอ่อพักรถอยู่ครับ สิพากันไป เขาป่าชมธรรมชาติ ตอนนี้ผมก็จะพากันมาหานั่งกินข้าว อยู่แถว ปั๊มปตท พนมสารคาม ตอนนี้ผมก็เอารถผมฮอนด้าคลิกนี่ครับร้อยยี่สิบห้า เจ็ดปีเลยมา เพิ่งซ่อมมาใหม่เบิดหมื่นกว่าบาทเลย เปลี่ยนเครื่องใหม่ ดินเลียงขอเวียงลูกสูบ เข้าครับ เปลี่ยนใหม่เบิดครับ หลังจากไปออกทริปมาจากจังหวัดน่าน ครับผมเดี๋ยวพอกันคลิปต่อ อ่าเขาใหญ่ครับผม ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมมาถึงเขาใหญ่แล้วนะครับน้ำตกเหวนรก นะครับผมมากับกระเทยเท่าผู้ชมครับตอนนี้ผมก็เดินทาง เข้าไปเที่ยวที่
ไม่มีนะ นี่ครับทางเข้า
น้ำตกเหวนรก
แต่ก่อนก็จะมี น่าจะมี
ครับ
ผู้สาวแบบไอ้หม้อไฟอยู่ตรงนี้นี่หม้อไฟกำลังออกหม้อไฟ
อ่าบักไฟครับบักไฟ ครับท่านผู้ชมครับ นี่คือ
แต่ก่อนนะเป็นไฟอยู่
บักไฟป่าครับ บักไฟป่าท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมจะพาท่านผู้ชมย่างกุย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 ลงไปทาง
บรรยากาศ ดีขนาด
น้ำตกเหวนรกนะครับ เราจะไปสัมผัสธรรมชาติกัน
วันนี้ก็มากับทีมงานคุยเสียดอีกเช่นเคยนะครับผม
ครับ หลังจากที่เราอยู่ในเมืองกรุงเทพมหานคร เบื่อรถติดนะครับแล้วก็มาเข้าป่าเข้าดงหาเก็บ ความสุขเล็กๆน้อยๆธรรมชาตินะครับ ตอนนี้ผมมากับเชฟวิชัยซึ่งเขาเป็นเพื่อนกับเชฟอะไรวะ เชฟกระเทยเท่า ใครไปลองครับเดี๋ยวไปพอกันในน้ำตกครับผม ครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมย่าง เข้าไปด้านในครับ อันนี้ก็เป็นลำธารห้วยน้อยๆ สำหรับสัตว์ป่ามาหากิน ครับ
ถือว่าอร่อยเขาใหญ่นะฮะ
ต้นหวายเยอะมากเลยครับพี่น้อง
มีทั้งต้นเล็กต้นน้อยต้นใหญ่นะครับมีทุกไซส์นะเนี่ยต้นใหญ่ ต้นหวายนะครับ เราแก่นในมันนะผมก็ ก็ต้องขุดมันแหละครับตัดหมดเลย
ครับท่านผู้ชมครับผมก็
ก็เอาแก่นไปแกง
ย่างมาหอด
ก็อร่อยคนละแบบ
สะพานขามห้วย เขาเรียกว่าต้นน้ำบ่ลำตะคอง ห้วยลำตะคองนะครับ มื้อนี้อากาศดีครับท่านผู้ชมครับ เย็นสบาย ที่เขาใหญ่ ไม่ไกลจากกรุงเทพท่านผู้ชมครับนี่คือมันเหมือนผักชะอม
ข้ามคลองนะผม ถ้าใครที่เห็นเสานี้นะผมเสาที่เห็นนะสองต้นเนี้ยเขาทำเพื่ออะไรนะ
ผักขา กันช้าง
อันนี้คือการในเรื่องของช้างนะผมที่เดินข้ามสะพานนะฮะทำให้
ครับท่านผู้ชมครับผมจะพาท่านผู้ชมยาง
สะพานอาจจะเสียหายได้ เขาก็เลยทำมา
ข้ามคลองไป
เพื่อกันพวก
ช่วงนี้ปลายฝนต้นเอ่อปลายฝนเอ่อต้นต้นฤดูฝนเนาะ
สัตว์ใหญ่นะ ที่เดินข้าม โอ้โห
จะมีดอกไม้นานาพันธุ์ครับ พวกแมง
ต้นไม้ก็สวย
ผึ้งก็พากันมาหาดอกไม้เกสร
อ่ะ เดี๋ยวดูบรรยากาศข้างหน้าครับผม
ท่านผู้ชมครับ อากาศดีมากเลยวันนี้ ผมขับมอเตอร์ไซค์มาจากสมุทรปราการ
ช่วงนี้ก็ฤดูฝน ทำให้ดอกไม้กำลัง
นี่ครับ
บานนะผม ผีส้มผีเสื้อนะผมกำลัง ดูดเกสรนะฮะ
นี่ก็มีนกมา หากินปลา
ผีเสื้อก็มีเกสร
มาครั้งก่อนนี้น้ำแห้งนะครับวันนี้น้ำเยอะ นะครับ ดอกไม้ป่ากำลังออกดอก เสียงน้ำไหลครับ อันนี้ต้นดอกอะไรมาดูครับท่านผู้ชมครับดอกสีม่วง
ไปเรา ก็ จากนี้ไป ไปยังเหวนรกก็
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาใกล้จะถึงน้ำตก เหวนรก นะครับ เราจะเดิน อย่างตวดๆเข้าไป ตอนนี้ดาบวิชัยเขากำลังเดินนำหน้าผมอยู่ครับ คือเขาอกหักจากสาว ทางมุกดาหาร ก็เลยมาเข้าป่าเข้าเขากับผมครับ ผมก็ เดินมาถึง จุดแรกนะฮะ ที่เป็น จุดชมวิว น้ำตกเหวนรก แล้วเราจะเดินขึ้นไปด้านบนนะครับท่านผู้ชมครับ
ทำไม
เราจะเดินขึ้นไปด้านบน
ว่ามีมะไฟเยอะจังอ่ะ อุ้ยร่วงอย่างเยอะนะครับผมน่าจะเป็นดินนะผมที่กินนะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือ ที่เป็น น้ำน้ำคือลำตะคองนะครับผม
เนี่ย โอ้
พื้นที่อันตรายนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยกันช้าง
เขาเรียกว่าเหวนรกครับตรงนี้นะฮะเหวนรก นั่นก็จะเป็นเหวนะผมที่
บักไฟป่าร่วงหล่นนะฮะเพราะว่า
เคยมีช้าง ลงไปตายข้างล่างนะผมร่วงลงไป
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็จะเดินทางขึ้นไปทางด้านบนนะครับ เพื่อเราจะไปชมน้ำตกเหวนรก นะครับ เดินทางขึ้น ทางอาจจะชันนิดนึง เตรียมน้ำมาด้วยนะครับ เผื่อหิวน้ำ คุณวิชัยครับเป็นไงบ้างครับคุณวิชัย เขาไม่ลงไปบ่ อ่าท่านผู้ชมครับตอนนี้ น้ำตกเหวนรก อ่าทางกรมอุทยาน แห่งชาติเขาใหญ่เขา
หน้าผาครับผมที่
ปิด
ช้างเคยตกลงไป
นะฮะ นี่ นะครับท่านผู้ชมครับ
ตายอยู่ข้างล่างนะครับ
เมื่อก่อนผมมาผมจะเดินลงไปตรงนี้นะฮะ
นะเราต้องถอย ครับ
ตอนนี้ปิดปรับปรุงเพราะว่าปิด
กลับไป จุดเริ่มต้นแล้วนะครับผม
ยินสไลด์คราวนี้ครับท่านผู้ชมครับ ข้างล่างก็จะเป็น เสียงน้ำตกไหล หน่อไม้ป่าเยอะนะฮะ นี่ครับยูทูบเบอร์ช่องทิปหน้าเจอกัน นะครับ ดาวิชัย
คลิปหน้าเจอ
ฝากติดตามช่องเขาด้วยครับท่านผู้ชมครับ
คลิปหน้า
ช่องทิปหน้าเจอกัน
คลิปหน้าเจอ
เขาหาตังแต่งเมียทางมุกดาหาร สกลนครนะฮะ
แต่เมียกับ
ส่วนผมบ่าวตะการพืชผลนี่ก็หนุ่มโสด ช่วงนี้เรามาเดินเข้าป่ากันนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วเราไปเจอกันข้างล่างนะครับ ครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากเดินทางมาครับผมเจอรู้สึกว่าเจ้าถิ่นนะ
นี่กระป๋อมข้อแดง
เจ้าถิ่นคอแดงนะครับผม นี่กำลังทักทายเขย่าหัวเลยนะ กำลังด่าคนนี้หรือเปล่าฮะคุณสุริยา
ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปที่ ผาเดียวดาย
คนเลยนะครับผม
แล้วก็ผาตอมใจต่อไปสถานีต่อไป นะครับแล้วก็น้ำตก เหวสุวัต นะครับท่านผู้ชมครับ
ตามกับ คุณกระเทยครับผม
นี่คือกระเทยเท่าเมืองสุรินทร์เมื่อก่อนเขาเป็นผู้ชายตอนนี้ก็กลับตัวกลับใจ เป็นผู้หญิง แล้วก็กลับเป็นผู้ชายอีกครับ
นี่ฮะ
ก็สับสนทางเพศอยู่ นี่ครับ ผมมาเจอ ลิงน้อย
ลูกพี่สุริยานะครับ
ลิงป่า ลูกน้องท่านวิชัยกับท่านผู้ชมครับ
กลางครับผม
ตอนนี้ผมก็มาถึงผาเดียวดาย
เดียวได้ครับผม
มากับเจ้าคลิกน้อยเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปด้านบนไปชม ผาตอมใจต่อ นี่คือไกด์นำทางของเรา <laughs> ดาวิชัยครับ เขากำลังด่างกล้วยๆลงไปครับ เมื่อก่อนเขามากับสาวๆทางมุกดาหาร ตอนนี้เขามาคนเดียว แล้วก็มากับผมครับ ดาวิชัย เสียงจักจั่นเรไรร้องระงมนะครับ ท่านผู้ชมครับ อากาศดีมากเลย นะฮะผาเดียวดาย ผาตอมใจนะครับผม